เรียบร้อยครับเป็นสนามที่ดุเดือดมาก โอ้ดุเดือดสุดๆนี่ครับมอส ครับนี่ก็คือบรรยากาศการแข่งธรรมยาวันแรกนะครับมีวันนี้คือวันเสาร์ที่ห้ากับพรุ่งนี้วันอาทิตย์ก็มีการลงสนามกันนะครับดูบรรยากาศผู้คน ปึ๊บ นี่เราดูในสนามกันเลยครับมา โอ้มีหลุดรางนะครับนี่ครับบรรยากาศส่วนเดี๋ยวเราจะตัดไปที่โต๊ะ ที่เล่นของเราเลยนะครับ ตึงมาอีกวันหนึ่งแล้ว เฮียเจ๋งเฮียเจ๋ง เฮียเจ๋งสุดยอด
ที่
ชาร์จนะจะแขวนรางหรือไม่ เอาถ่ายได้เลยไปเร็ว หนึ่งสองสาม นี่อืดจังวะ ครบรอบก็พอแล้ว ทิ้งช่วงเจ๋งประมาณแบบหลายช่วงเลย เรียบร้อยโอเครถลุงมาสนามเบบีนะ ทำการปรับแต่งอะไรบ้างเล็กน้อย เฮ้ยเหินว่ะเหินได้อยู่ เรียบร้อย สองสามโอ้ย หลุดไหมหลุดไหม ตายคาที่
ใหม่
โอเคดูตอนนี้
วันนั้น พี่เบิร์ตจะดึงให้
ดูสิไปวิ่งจะเป็นไง
พี่เบิร์ตเห็นไอ้นี่เอียง อย่างนี้
รถลุงรถลุง ติดกันแขวนด้วยงานโมดิฟายเองนะ ไปดูกัน อันนี้เป็นคันแท้ อันนี้เป็นคันเทียบนะ เดี๋ยวจะปล่อยพร้อมกัน คือแต่งมั่วๆนัวๆเลยนะ ถ่านธรรมดา จะเปิดพร้อมกันนะ โอเค เอาเข่าขั้นไว้ก่อน หนึ่งสองสาม อะไรหลุดวะเนี่ย เรียบร้อย ครับ วันนี้มันได้งอกเงยมาเป็นคันนี้นะครับ ผมเรียกคันสูตรแล้วกัน คือ ซื้อมาประกอบครบทุกอย่างเลย อาจจะไม่ครบ อาจจะต้องแต่งเพิ่ม วันนี้เขาลดราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ราคาจาก หนึ่งพัน มันเหลือเท่านี้ครับ ถือว่าเป็นวันที่โชคดี
ก็ในคลิปถัดๆไปก็อาจจะมาประกอบคันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็เป็นคันแรกที่มันจัดเต็มเต็มสูตรขนาดนี้แล้วเจอกัน